เบกขาบารมี คนเราส่วนมาก คนเราส่วนมากนะก็มีไปติดเครื่องล่ออีก เครื่องล่อนั้นพระพุทธองค์เรียกว่าโลกธรรมแปด เป็นยังไง โลกธรรม คือธรรมที่มีคือ เหตุการณ์ หรือเรื่องราวที่มากระทบใจของคนเรามีอยู่แปดอย่างเขาเรียกโลกธรรมแปดใครก็หนีไม่พ้น หนึ่ง ได้ลาภ สอง คู่กับอะไร คู่กับเสื่อมลาภ ได้ยศ ก็เสื่อมยศเนี่ยมันคู่กัน ได้ คำสรรเสริญ ได้สรรเสริญคนนั้นก็สรรเสริญคนนี้ก็นิยมอุ้ยว่าเราดี คู่กับอะไร คู่กับนินทา ประการสุดท้ายได้สุข ได้สุขได้ความสบาย ก็ตรงข้ามกับทุกข์ รับทุกข์นะ มันของคู่กันในโลกนี้ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ ได้สรรเสริญคู่กับนินทา ได้สุข คู่กับทุกข์ ไม่มีใครหรอกที่ได้ลาภโดยส่วนเดียวแล้วไม่ไม่มีการเสื่อมลาภเลยเป็นไปไม่ได้ ได้ลาภมาได้ไอ้โน่นได้ไอ้นี่มาเดี๋ยวมันก็ต้องเสื่อมลาภเป็นไงวะ ทรัพย์สินทั้งหลายมันก็มีเสื่อมไปเป็นธรรมดา สร้างบ้านขึ้นมามันก็ค่อยๆพังค่อยๆทรุด ได้ลาภมันก็เสื่อมลาภได้ยศเช่นกัน ยศถาบรรดาศักดิ์ได้มาแล้ว ได้หน้าได้ตามาจะได้ยศมาก็หน้าตามาก็ตามมาถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องเสื่อมยศ เป็นนายกรัฐมนตรีถึงคราวเขาก็ยังปลดไปถึงคราวเขาก็จี้ออก <laughs> ได้ยศมันก็เสื่อมยศ ได้สรรเสริญมันก็มีคนนินทา ขณะที่มีคนสรรเสริญว่าทัตตชีโวเทศดี <laughs> ก็มีพวกนินทา <laughs> พูดไม่เห็นเพราะเลยอืมก็จริงเหมือนกัน <laughs> พูดไม่เห็นหวานนะหวานอะไรเสียงอย่างนี้ แม้แต่เอาเถอะ คือพุทธองค์ถึงกับตรัสไว้ว่าไม่มีใครในโลกนี้ฟังให้ดีนะ ที่ ได้รับแต่คำสรรเสริญแล้วไม่เคยโดนและไม่โดนนินทาไม่มี และไม่มีใครที่โดนนินทาฝ่ายเดียวโดยไม่มีคนสรรเสริญ พุทธองค์เนี่ยดีไหมโอ้ยดีไม่มีเสียเลยได้รับคำสรรเสริญ แล้วมีคนด่าพุทธองค์ไหม มีไหม มี อ้าวก็ว่าดีนักไงล่ะแล้วทำไมมีคนด่าล่ะ แล้วคนที่ด่าก็แสดงมันก็แสบพอได้ถึงได้ด่าพระองค์ ขนาดพุทธองค์ยังโดนนินทาโดนด่าแล้วเราเป็นใคร เรามันก็ต้องโดนมั่งอะนะ ไอ้โจรเนี่ย ไอ้โจรที่ฆ่าที่ปล้นเขาทุกวันทุกวันเนี่ยเนี่ย คนเขาด่าทั่วบ้านเขานินทามันทั่วบ้านทั่วเมือง คิดว่ามีคนชมมันไหมโจรพวกนี้ มีไหม มีใคร ก็ไอ้โจรด้วยกันนั่นแหละโอ้โห ไอ้โจรคนนี้มันแน่จริงๆเลยมันกล้าปล้นกลางวันแสกๆมันเก่งกว่าเราอีกอีกหน่อยจะเอามั่งจะเอามั่ง <laughs> ในบรรดาคนเลวทั้งหลายมันก็ยังมีคนชม ในบรรดาคนดีทั้งหลาย ก็ยังไม่วายโดนด่า แล้วเราเป็นอะไร เราก็ต้องโดนทั้งด่าโดนทั้งชมนั่นแหละ ความสุขก็เหมือนกัน โอ้ย ได้ <coughs> ทำงานสิ่งหนึ่งสิ่งใดสำเร็จขึ้นมา มันก็เป็นความสุขอย่าง เคยคุยกับนักธุรกิจคนหนึ่ง ไม่ต้องเอ่ยชื่อแก แกสร้างแกมีกิจการใหญ่ที่สุดในเมืองไทยในยุคนั้น ถามแกว่า โยม ทำโครงการตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย เป็นสุขตอนไหน แกบอกเป็นสุขเดี๋ยวเดียวสุขตอนไหนตอนอีงานสำเร็จ พองานนั้นสำเร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นมันมีแต่ทุกข์ละท่านเอ้ย มันเป็นไงโยม ตั้งแต่คอยตามรักษา ตามบำรุงมันไป ถ้าไม่รักษาไม่บำรุงมันมันก็เสื่อมมันก็โทรมทุกข์มันมาทันทีเลย แล้วไอ้ที่มันเสื่อมมันโทรมไปตามกาลตามเวลาน่ะยังทุกข์ไม่เท่าไหร่นะท่าน มันจะทุกข์หนักอีกตอนนึง ทุกข์จริงๆเลย สมมุติว่าเราทำงานอะไรขึ้นมาชิ้นหนึ่ง สำเร็จแล้วเขาบอกเนี่ยเป็นชิ้นที่ดีที่สุดในประเทศไทย เช่นสร้างโรงแรมก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หรือสร้างโรงงานก็เป็นโรงงานที่คุณภาพดีที่สุดในประเทศไทย พอได้รับคำชมมาแหมมันชื่นใจแต่ท่านเอ้ยหลังจากวันนั้นแล้วมันทุกข์ทุกข์ไง แหมท่าน สิ่งที่กลัวมากๆกลัวเป็นที่สอง ทุกข์ว่าจะมีใครทำได้ดีกว่าเราแล้วเราจะต้องกลายเป็นที่สองไหมเราอยากจะได้เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งตลอด เออนี่คือความทุกข์ของมหาเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองไทย เขาก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วแก้ยังไงล่ะโยมเพื่อไม่ให้ ต้องเป็นทุกข์เนี่ย ก็ดิฉันก็แก้อยู่ตลอดเวลาเลยไม่ได้หยุดเลยโยมทำไงก็เลยต้องขยายกิจการอยู่เรื่อยเลยไม่งั้นเดี๋ยวต้องมาเป็นที่สอง ยิ่งขยายแล้วเหมือนมันจะยิ่งบ้านะท่านเออบอกด้วยนะ <laughs> เลยฉันอยู่ฉันน่ะบ้าอยู่กับงานทุกวันไปไหนไม่ได้เลยนี่จะมากราบท่านนี่ยังโอ้โหสั่งแล้วสั่งอีกกลัวงานมันจะเสีย ก็โยมเห็นทุกข์อย่างนี้แล้วเจ้าจะขยายงานมาต่ออีกเลยขยายอีกท่านอ้าว <laughs> ทำไมล่ะก็ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไม่ได้เป็นที่หนึ่งอีกเลยอืม นะ สุขกับทุกข์มันก็มาคู่กันอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่มีใครหรอกที่มันทุกข์แล้วมันไม่กลับเป็นสุขบ้างไม่มีอ่ะ มันทุกข์ไปถึงที่สุดแล้วอย่างน้อยมันก็ชักชินชินเข้ามาแล้วมันก็เลยเอ๊ะมันก็สบายดีเหมือนกันเนี่ยมันยังว่ามันสุขเลยเออไปได้เหมือนกัน นี่คือโลกมนุษย์ เมื่อรู้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้ พระองค์ก็เลยบอกว่าเลยตรัสว่ารู้จักวางอุเบกขาซะมั่งนะ คือ ยอมรับว่าเอออะไรอะไรมันก็จะต้องเป็นอย่างนั้น เนี่ย ได้ลาภมาเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะต้องเสื่อมลาภ ได้ยศนะเขาให้ตำแหน่งเอ่อภรรยาหลวงให้เราเนี่ยได้ยศอันนี้มาเนี่ย ก็เตรียมใจไว้เถอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวไปหาอะไรมาอีกก็ไม่รู้นั่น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  ทำใจไว้เถอะเออ ได้สรรเสริญก็เตรียมเถอะเดี๋ยวก็ต้องโดนนินทา ได้สุขก็เดี๋ยวเตรียมเถอะเดี๋ยวคงมีเรื่องทุกข์มาอีกหรอก ในเวลาเดียวกัน เออมีทุกข์อยู่ขณะนี้เมื่อไหร่มันจะหมดไปเอานะ มันต้องมีวันหมด ก็กลางคืนแล้วมันยังก็จะต้องมีสว่างนี่นะ โบราณท่านว่า ยิ่งมืดแสดงว่ามันยิ่งดึก เมื่อมันยิ่งดึกก็แสดงว่ามันใกล้สว่างไงล่ะ ทุกข์ไปถึงที่สุดเดี๋ยวมันก็ต้องกลับเป็นสุขขึ้นมาจนได้ เมื่อเจริญแล้วมันก็มีการเสื่อมเป็นธรรมดา ได้รับการนินทาใครด่าใครว่าก็ทนเอาในที่สุดจะไม่ได้คำสรรเสริญตอนท้าย แล้วตอนไหนรู้ไหมหลังจากโดนด่ามากครับเออ ท่านนี่ทนดีจริงเลิกเกินเลยนะใครเขาด่านี่ไม่ได้เดือดร้อนเลยโถทำไมจะไม่เดือดร้อนเดือดร้อนมาตั้งเยอะแต่ตอนนี้มันเคยซะละแล้วเองก็ด่าไปเถอะ ด่าข้าก็เฉยเฉยข้าก็ตั้งหน้าตั้งตาทำความดีของข้าไป เลยมันกลับมาสรรเสริญที่หลังเออสรรเสริญว่าไง สรรเสริญว่าท่านนี่ทนด่าดีเหลือเกินอ่ะไปได้อีกมันก็ มันก็อย่างเงี้ย นะ มันก็อย่างนี้ ก็ขอฝากเอาไว้ว่าในที่สุดแล้ว ฝึก ฝึกตัวเองขึ้นมาอีกข้อคือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมา ขอให้มองไปข้างหน้าแล้วไอ้จุดจบมันจะเป็นยังไง แล้วเราจะทำใจได้หมด วันนี้ได้รับคำชมว่าสวยเป็นมิสยูนิเวิร์สก็จำไว้จำไว้ ถ้าเผลอใจไม่ช้าเขาจะเรียกเราอีแก่ <laughs> เกะกะบ้านเขาด้วยนั่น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 วันนี้ชมแทบตายละพรุ่งนี้จำไว้เถอะมันเตรียมจะมาไอ้คำนั้นน่ะ แม่ <laughs> วันนี้ ได้ เงินเดือนขึ้น ได้ สองขั้นหน้าบาน เออแล้วก็เตรียมไว้ก็แล้วกันมันคงไม่ได้ทุกปีละสองขั้นสองขั้นเนี่ย ถ้าปีนี้ได้สองขั้นแล้วจะไปโม้คุยเกทับชาวบ้าน ปีหน้าไม่ได้ระวังชาวบ้านเขาจะมาเกทับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเออวันปีนี้ได้สองขั้นเออได้สองขั้นก็ดีแล้ว อ่ะ ไอ้เงินเดือนที่เกินมาจากทุกเดือนนี่นี่มันมันเกินมาแล้วนี่รีบเอาไปทำบุญดีกว่า ก่อนที่เดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นซะ เอาไปทำบุญก่อนบุญจะได้ส่งมาให้เจริญเจริญยิ่งขึ้น ถ้ามองโลกอย่างนี้ แล้วใจจะไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงตามปากชาวบ้าน จำคำนี้ไว้ ใจจะไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงตามปากชาวบ้าน เมื่อไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงเพราะว่ามองโลกเห็นที่สุดเข้ามาแล้วเออมันก็อย่างเงี้ย ว่ามันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย ไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงแล้วเป็นไงมันก็นิ่งนิ่งที่ไหนมันก็นิ่งที่ศูนย์กลางกายคุ้นอยู่ศูนย์กลางกายมันก็เป็นอย่างนี้